ตอนนี้นะครับผู้เสียหายที่รวมกันล่าสุดเลยนะฮะอยู่ในกลุ่มเนี่ยก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กว่าคนครับความเสียหายประมาณ
ค่ะ
เจ็ด ล้านบาท เสียหายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เองเบื้องต้นที่ออกหมายจับนะฮะแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์เนี่ยเรามีการสอบไปแค่สองคนเท่านั้น
ค่ะ
คือคนมักเข้าใจผิดว่าเฮ้ยทำไมผู้เสียหายน้อยจังตำรวจให้สัมภาษณ์หรือว่าสื่อเสนอออกไปว่ามีผู้เสียหายสองคนจริงๆแล้วมีไปแจ้งความแค่สองคนจริงๆ
ค่ะ
แต่สองคนนี้นะฮะสามารถทำให้ออกหมายจับได้แสดงว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีดังกรณีใหญ่ใช้คนไม่ต้องเยอะสองคนสามารถรวบแม่ตั๊กป๋าเบียร์และเดี๋ยวจะนำไปสู่การรวบบรรดาสมุนด้วย
ค่ะ
นะฮะ
อ่า
แล้วผู้เสียหายที่เหลือจะไปแจ้งความด้วยไหมคะ
วันอังคารนี้นะครับจะไปที่ปคบนะครับมีการนัดผู้เสียหายทั้งหมดแล้วนะฮะที่อยู่ในกลุ่มประมาณ สี่ร้อย เรามีการทำข้อมูลนะครับจะเอาข้อมูลไปยื่นที่ปคบและตอนนี้เองนะครับทางปคบเองเนี่ยมีการจัดชุดสืบสวนครับพี่น้องสื่อมวลชนครับอันนี้ต้องชื่นชมปคบนะครับมีการจัดชุดสืบสวนโดยเฉพาะกรณีนี้เลยโดยจะเริ่มต้นจากวันอังคารนี้นะครับก็คือจัดวันละห้าคนสิบคนไปเรื่อยๆจนกว่าผู้เสียหายจะมาให้การครบครับ
ถ้าพูดในภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าเป็นเกี่ยวกับคดีฉ้อโกงโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
มันมีหลายคดีมากครับกรณีของแม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยนะฮะมันเข้ากฎหมายหลายข้อมากๆครับไอ้ที่ตอนนี้ที่ออกหมายจับเนี่ยก็คือปคบก็คือการฉ้อโกงกับฉ้อโกงประชาชน
ค่ะ
ไอ้ตรงที่มันฉ้อโกงจำไอ้ตรงนั้นได้ไหมไอ้ที่บอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
จำได้ค่ะ ค่ะ
แล้วเอาไปตรวจแล้วมันไม่ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการฉ้อโกงนะครับนอกจากว่าจะโดนฉ้อโกงแล้วนะครับก็จะโดนกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ด้วยซึ่งพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยโทษก็หนักเหมือนกันนะฮะก็คือการเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ยังไม่หมดครับเจอปปงครับเจอปปงเนี่ยก็จะต้องเข้าไปยึดทรัพย์ตอนนี้ยึดบางส่วนแล้วแล้วก็มาตรวจสอบว่าทรัพย์ที่แม่ตั๊กกับป๋าเบียร์เนี่ยได้มาครับเป็นทรัพย์ที่ได้มาโดย การทำกิจการที่ผิดกฎหมายหรือได้ทรัพย์มาจากการที่หลอกลวงประชาชนหรือไม่ถ้าเกิดว่าใช่เขายึดไว้หมดเลยนะฮะ
ค่ะ อย่างนี้ในกรณีอินฟูที่เคยไปไลฟ์สดด้วยกันเนี่ยจะต้องถูกเรียกทุกคนด้วยไหมคะ
โดนเรียกทุกคนครับอินฟูจะโดนเรียกทุกคนและอินฟูก็จะโดนหลายกฎหมายเหมือนกัน เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอยู่ในการไลฟ์
ค่ะ
ณตอนนี้เนี่ยอินฟูที่ต้องกังวลที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คืออินฟูที่ไลฟ์กับทอง
อ๋อ
ไลฟ์กับทองเนี่ยนะฮะอันนี้ต้องชี้แจง ผมไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันนะครับว่าอินฟูคนไหนที่ไลฟ์กับทองแต่บอกได้เลยว่าอินฟูที่ไลฟ์กับทองคุณต้องชี้แจงให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทราบนะครับว่าคุณเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรถ้าชี้แจงไม่ได้มันจะเข้าในส่วนของการร่วมกันฉ้อโกงประชาชนซึ่งมันเคยเกิดขึ้นในกรณีเมจิกสกินมาแล้ว ส่วนอินฟูคนอื่นๆที่ไปไลฟ์ขายพวกอาหารเสริมอันนี้ก็ต้องโดนเหมือนกันแต่ก็จะไปเข้าข่ายของสคบนะฮะกฎหมายผู้บริโภคนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลอินฟูโดนหมดแน่นอนครับ
แล้วอย่างลูก
โดนมากโดนน้อยครับ
แล้วอย่างคนสนิทอ่ะสองคน
คนสนิทล่ะคะพี่
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เคนโด
คนสนิทสองคนนะฮะตอนนี้ยังเงียบอยู่ใช่ไหมก็คือเมียรังกับเจนุช
ค่ะ ค่ะ
เจนุชเนี่ยโดนคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับแจ้งจับเรียบร้อยแล้วเมื่อวันก่อน
ค่ะ
ก็คือมีหลักฐานนะครับไปแจ้งจับเจนุชแล้วแล้วเดี๋ยวดูที่ว่าจะออกหมายเรียกหรือออกหมายจับนะครับส่วนเมียหลังเนี่ยอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าก็จะโดนสอยครับซึ่งคุณอัจฉริยะเองจะไปสอยเอง ไปสอยด้วยก็ดูกันว่าจะโดนหมายเรียกหรือหมายจับคนที่เป็นสมุนไม่ใช่มีแค่เจนุช กับเมียหลังยังมีสมุนอีกเยอะแยะมากมายบอกได้เลยว่า โดน โดนกันไปเรื่อยๆ โดนกันไปเรื่อยๆเคยดูเรื่องล่าไหมครับเรื่องล่าเคยดูไหมฮะมิสซิสสอน มันเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งตายครับ มันเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งตายเพราะจะโดนกันไปทีละคนสองคนฮะ
แต่ตอนนี้ทั้งสองยังอยู่ในเมืองไทยใช่ไหมคะ เพราะว่าหายเงียบมาก
ก็สืบทราบว่ายังอยู่ในเมืองไทยนะครับยังอยู่ในเมืองไทยแต่สิ่งหนึ่งนะฮะ โอ้น้องๆกรี๊ดกันหนักมากขอกรี๊ดด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้สื่อมวลชนเนี่ย โฟกัสที่สุดก็คือเรื่องของทรัพย์สิน ทรัพย์สินหายไปไหนหมดนะฮะ ไม่ว่าจะทองที่เขาบอกว่ามีทองซุกอยู่ไปประมาณหนึ่งร้อยล้านเขาให้สัมภาษณ์เองเนี่ยทองอยู่ไหนเงินที่เอามาตั้งเป็นตั้งๆเนี่ยนะครับประมาณร้อยสองร้อยล้านไปไหนรถบางคันไปไหนนาฬิกาหรูนะฮะเรือนละเป็นสิบสิบล้านไปไหนพวกนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานไหนออกมาพูดถึงเป็นเรื่องที่น่าอับอายที่สุด น่าอับอายที่สุดคืออะไร เราอยู่ในออนไลน์ใช่ไหมเราเห็นทองไหม
เห็น
เห็นไหมเราเห็นเงินไหม
เห็น เห็น
เราเห็นนาฬิกาไหม
เห็น
เราเห็นทรัพย์สินมหาศาลไหม
เห็นกระเป๋า
เห็นกระเป๋าไหมแต่เจ้าหน้าที่ไม่เห็น
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ไม่เห็นนะฮะ
คือสิ่งที่เขาโชว์
ข่าวออกข่าวออกข่าวออกมาล่าสุดก็คือไม่เห็น
สิ่งที่เขาโชว์ผ่านโซเชียลทั้งหมดถูกไหมคะ
ใช่
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไม่เห็นสิ่งที่เขาโชว์เลย
เจ้าหน้าที่ไม่เห็นเลยเจ้าหน้าที่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยผมตกใจมากบอกว่าไปตรวจแล้วไม่พบ ไปตรวจแล้วไม่พบไม่พอไม่ออกมาให้ข่าวว่าจะมีการตรวจ หรือว่าจะมีการสืบไปถึงทรัพย์ที่มันหายไปหรือไม่ตอนนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนมาพูดไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนมาพูด ซึ่งผมอ่ะ เจอประชาชนถามเยอะมากในเพจเพจเคนโดช่วยด้วยใช่ไหมครับว่าทรัพย์สินไปไหนผมบอกแล้วเลยว่ากูตอบไม่ได้ ขนาดผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองยังตอบไม่ได้ แล้วเคนโดจะไปตอบได้ยังไงใช่ไหมฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ดูคดีนี้ ไม่อายเหรอครับผมบอกตามตรงเลยนะฮะประชาชนเขาสาปแช่งกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับเขาถามว่าทรัพย์สินไปไหนแล้วตอบเขาไม่ได้ยังไงก็ขออนุญาตนะครับวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจหรือใครก็แล้วแต่ที่ดูแลเรื่องทรัพย์สินออกมาบอกประชาชนด้วยว่าทรัพย์สินหลายร้อยล้านมันหายไปไหน
ยังมีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เหรอคะ
โอ้ยเบื้องหลังมีอยู่แล้ว เบื้องหลังมีอยู่แล้วนะฮะอันนี้ผมเอาจากคำพูดของคุณอัจฉริยะนะครับที่มีการให้สัมภาษณ์บอกว่ามีตำรวจเนี่ยอยู่เบื้องหลังด้วยเอาอย่างนี้คุณเลิกทำสิ จะไป สู้กับตำรวจยังไงไหวอะ ใช่ไหม จะไปสู้กับอิทธิพลยังไงไหวผมก็เป็นแค่เพจเคนโดช่วยด้วยมาช่วยเฉยๆแต่ถ้าจะต้องเจออิทธิพลนะฮะบอกว่ามีนายตำรวจเกี่ยวข้องมีแบ็คใหญ่แบบนี้ต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนนั่นแหละเป็นเกราะกันบังให้กับผู้เสียหายด้วยเพราะผู้เสียหายเขาจะไปสู้ได้ยังไงเขาเป็นคนตัวเล็กๆที่โดนหลอกโดนโกงแต่สุดท้ายในข่าวบอกว่ามีแบ็คใหญ่ ผู้เสียหายเขาแบบเขาฝ่อกันหมดแล้วฮะ เขาฝ่อกันหมดแล้วแต่เขาก็เดินหน้านะครับวันอังคารนี้เขาก็จะไปแจ้งกันก็คือหลายหลายสิบคนเหมือนกันครับ
อ่ะมีพี่ไปด้วยไหมคะนะคะ
ไปด้วยครับไปด้วย
อย่างพูลวิลล่าที่แม่แจ๊คบอกว่าแม่แจ๊คซื้อแต่สุดท้ายออกมาบอกว่าไม่ใช่ของแม่แจ๊คอันนี้เราคิดเห็นยังไงบ้างคะ
มันมีสองข่าวนะครับเรื่องพูลวิลล่ากับเรื่องทรัพย์สินเนี่ยมันคิดได้สองแบบแบบแรกคือไปทำคอนเทนต์ไปทำคอนเทนต์แล้วก็ไปเหมือนแบบว่าไปจ่ายค่าสถานที่ทำคอนเทนต์ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่คิดได้เหมือนกันนะครับแต่ผมต้องให้ตำรวจไปสืบนะครับว่าที่บอกว่าไม่ใช่ของตัวเองเพราะว่ากลัวโดนยึดทรัพย์หรือเปล่า เพราะว่าถ้าบอกว่าไม่ใช่ของตัวเองมันไม่โดนยึดไงใช่ไหมแต่ถ้าบอกเป็นของตัวเองเนี่ยมันอาจจะโดนยึดทรัพย์ได้ มันก็เลย เป็นบอกว่าเป็นคอนเทนต์บอกว่าไปไลฟ์เฉยๆบอกว่าไปสร้างคลิปวิดีโอออกมาเฉยๆ เราต้องไปสืบครับว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเจ้าของจริงหรือไม่ ถ้าเป็นเจ้าของจริงแล้วมาบอกว่าไม่ใช่ตำรวจไม่สืบ ทรัพย์นั้นไม่โดนยึดนะฮะ อาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นการทำคอนเทนต์ก็ได้อันนี้ยังไม่มีใครรู้ ครับ
พี่คิดว่าคดีนี้จะจบลงยังไง
จบลงยังไงคือหลังจากนี้เนี่ย ถ้าผู้เสียหายแข็งแรงนะครับ อย่างเดียวที่ทำให้คดีนี้จบได้คือผู้เสียหายต้องแข็งแรง ถ้าผู้เสียหายไม่แข็งแรงนะครับคดีก็จะอ่อนไปเรื่อยๆสำนวนก็จะอ่อนไปเรื่อยๆผู้เสียหายไม่มาแจ้งความผู้เสียหายไม่ตามเรื่องต่อเมื่อสำนวนอ่อนนะครับเมื่อสำนวนอ่อนไปขึ้นศาลเขาก็รอดครับ แต่ถ้า คนที่โดนเนี่ย เขาไม่ยอม เขามาให้ปากคำมาแบบเยอะๆแล้วคัดค้านการประกันตัวเรื่อยๆก็ติดคุกยาวไม่ได้ออกมามันขึ้นอยู่กับผู้เสียหายครับว่าแข็งแรงและตามเรื่องมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ
แล้วแนวโน้มผู้เสียหาย
ก็มีแบบว่าแจ๋วๆอยู่หลายคนนะแจ๋วๆคือแบบว่ายอมตายกับคดีนี้เลยอะ อย่างคุณฝ้ายอย่างเงี้ยคุณฝ้ายคือแบบฉันไม่ยอมมีคนจะเอาเงินมาให้ฉันก็ไม่ยอมฉันแจ้งความอย่างเดียวนะฮะเงินที่เขาจะเอามาให้ จะเอาทองไปคืนอย่างเงี้ยก็ไม่ยอมจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดครับผมเชื่อว่า ผู้เสียหายในคดีนี้ค่อนข้างแข็งแรงครับ
แล้วแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์อยู่ในคุกแบบนี้มันจะมีผลต่อการรับซื้อทองคืนที่ร้านไหมคะ
มีผลแน่นอนครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของทรัพย์ต่างๆที่เป็นของทั้งสองคนเนี่ยเมื่อปปงเข้ามาดูแลเขาต้องยึดหมดเขาต้องยึดหมดแล้วมาสืบทราบว่าทรัพย์แต่ละทรัพย์เนี่ยมันเกิดจากการกระทำความผิดหรือไม่เพราะมันมีผลต่อการเฉลี่ยทรัพย์ในตอนสุดท้ายใช่ไหมครับมีผลต่อการคืนแน่นอนนะฮะมันก็จะยากลำบากมากขึ้นครับ